คนที่ควรคบและคนที่ควรอยู่ด้วยในวันที่คุณล้มเหลว เขาจะให้กำลังใจคุณเสมอ อย่ายอมแพ้ แม้สถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหน เขาจะเป็นคนที่ปลุกพลังคุณค่ะ และชวนคุณไปเจอโอกาสดีๆ เรียนรู้พัฒนาตัวเองค่ะ เรียนรู้ตัวเองให้มาก เรียนรู้ธุรกิจให้เยอะเพื่อที่จะทำธุรกิจให้ก้าวกระโดดมากขึ้น คนที่ไม่ดูถูกคนอื่น ในสถานะแบบไหนก็ตาม เขาจริงใจและให้คำปรึกษาคุณได้เสมอ แบบสุดใจ คุณบอกอะไรเขาและเขาไม่พูดต่อในเรื่องของคุณ แสดงว่าคนคนนี้คบได้และจริงใจกับคุณ เขาเรียกว่าพูดทุกเรื่องส่วนตัวให้เขาฟังได้ และเขาไม่บอกต่อคนอื่น แสดงว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่คุณควรคบเขา เพราะเขาเก็บความลับเราอยู่และจริงใจกับเรา บอกเราสอนเราให้คำปรึกษาเราสนับสนุนในทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่เราต้องการ นั่นแหละคือคนที่คุณควรคบและควรให้ตัวเองสิงอยู่กับตัวของเขาได้ โดยรักและปรารถนาดีจากใจคุณพักค่ะ